ผักบุ้งเป็นผักที่ปลูกง่าย ทานกันบ่อยๆ เรามาปลูกผักบุ้งเอาไว้ทานในบ้านกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy Life ปลูกผักข้างบ้านแบบง่ายๆ สไตล์คนเมือง วิธีการปลูกผักบุ้งจีน เราก็นำเมล็ด มาเทใส่ถ้วยเล็กๆ เสร็จแล้วก็แช่น้ำ ทิ้งเอาไว้หนึ่งคืน ต่อไปก็เป็นการเตรียมดิน ก็นำดินมาผสมกับแกลบดำ และก็ปุ๋ยคอก นำมาคลุกรวมกัน เราจะมาปลูกผักบุ้งกันในเข่ง รองก้นเข่งด้วยเศษหญ้า หรือมะพร้าวสับก็ได้ หลังจากนั้นเราก็จะตักดินใส่ลงไปในเข่ง ใส่จนเกือบเต็มเข่ง เสร็จแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วๆ เกลี่ยหน้าดินให้เรียบๆ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มๆนะคะ หลังจากนั้นก็นำเมล็ดผักบุ้งที่เราแช่น้ำเอาไว้หนึ่งคืน เอามาโรยให้ทั่วๆ โรยให้ห่างๆกันอย่าให้ชิดกันจนเกินไป แล้วก็นำดินที่เราร่อนละเอียด มาโรยทับหน้าอีกทีหนึ่ง แล้วก็รดน้ำอีกทีหนึ่ง รดน้ำให้ทั่วๆ หลังจากนั้นก็คอยรดน้ำในเข่งเช้าเย็น แล้วก็คอยดูการเจริญเติบโต พอผ่านไปสักสิบวัน ก็คอยใส่ปุ๋ย เติมปุ๋ยคอก แล้วก็พรวนดิน ประมาณสักยี่สิบวันถึงหนึ่งเดือน เราก็มาตัดผักบุ้งเพื่อนำไปทำอาหารได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าการปลูกผักบุ้งไว้รอบบ้านมีประโยชน์มาก เราจะมีผักไว้ทานตลอดเวลา ถ้าจะให้ดีก็ควรจะปลูกไว้หลายๆเข่งหรือหลายๆกระถางรอบๆบ้าน ตอนนี้จะมาปลูกผักบุ้งในกระถาง โดยการรองก้นกระถาง ด้วยมะพร้าวสับ แล้วก็ตักดิน ใส่กระถาง ใส่จนเกือบเต็มแล้วก็เอามือเกลี่ยให้เรียบๆ แล้วก็รดน้ำ รดน้ำให้ชุ่มๆ คราวนี้เราจะปลูกผักบุ้ง แบบให้ต้นอวบๆ เพราะเราจะปลูกห่างๆกัน ก็ใช้วิธี เอานิ้วเจาะหลุมในกระถาง ให้ห่างๆกัน แล้วก็จะเอาเมล็ดผักบุ้ง หยอดลงในหลุมประมาณสักหลุมละสองเม็ดก็พอ เพื่อให้ต้นผักบุ้ง ปลูกห่างๆกัน จะได้มีผักบุ้งต้นใหญ่ๆอวบๆ กลบหลุม เสร็จแล้วก็เอาดิน โรยหน้า แล้วก็รดน้ำ หลังจากนั้นก็รดน้ำเช้าเย็นทุกวัน ประมาณสักสิบวัน ก็ใส่ปุ๋ยคอก แล้วเราก็รอไปประมาณสัก ยี่สิบวันถึงหนึ่งเดือน ก็สามารถตัดไปรับประทานได้แล้วนะคะ ถ้าเราปลูกผักบุ้งใส่กระถางไว้หลายๆกระถางรอบๆบ้าน เราก็จะมีผักบุ้งไว้ทานได้ตลอดเวลา ไม่ต้องออกไปซื้อบ่อยๆนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ